รักเจ้าเองจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันอีกคำคำนั้นที่จำได้ไหมเจ้าเองปล่อยมือ ว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราแค่บางคืน
พี่ก็ชิดน้องไปให้น้องเป็นวันคนมีน้ำตาเพราะรักพี่จนหมดใจแล้วเสียดายตลอดมาวาสนาของเมียน้อย น้อยตลอดมาที่จริงที่น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดมา
จะมีรักใหม่แต่ยังไม่ลืมรักเก่าไอ้คำว่ารักรักรักเจ้าเองจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันอีกคำคำนั้นที่จำได้ไหมเจ้าเองปล่อยมือพี่หรือเป็นเพราะพี่จับไว้ไม่แน่น
หากดูข่าว ไปดูว่าตรงไหนมันยังการ์ดตกนะก็นี้ข้อหาตอนนี้ข้อหาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะถือได้ว่าการ์ดตก แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของศูนย์โควิด ก็ดีคณะกรรมการโรคติดต่อเราก็มีการเข้มงวด เราก็ได้มีข้อสั่งการไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ ในโซเชียลนะครับ ก็ไม่สบายใจนะปรากฏว่าไม่นานก็ทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็โทรมา เหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่คงเราคงทราบนะว่าเกิดขึ้นจริง แต่จริงๆเนี่ย จากก่อนโควิด สถานที่แห่งนี้ก็โดนไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็คืออะไรนะ ไอ้น้องแนทมันเป็น สถานที่เปิดโล่งนะเด็กเยาวชน ก็มาซื้อของมีอะไรแต่เขาก็เดิน ในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องสถานการณ์เนี่ยตามประกาศ ที่ทางจังหวัดและคณะกรรมการนี้เดี๋ยวเราคุยกันดู แล้วหลังจากนี้ไปเราจะทำยังไงให้ ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในจังหวัดของเรานะครับ ซึ่งจริงๆส่งไลน์ก็แจ้งความไปส่งไลน์เขาเนี่ยเดี๋ยวจะได้เผยแพร่ไปนะว่าเรา นะครับ แจ้งความดำเนินคดีแล้วครับ สำหรับ ในก่อนที่จะ ตลาดแห่งหนึ่งนะครับ มีร้านอาหาร แล้วก็มีการนำ สาวโคโยตี้ไปเต้น นะครับ ซึ่งแล้วก็มีลักษณะของการ ไม่ดำเนินการตามมาตรการ ป้องกัน การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ และในเรื่องดังกล่าวนะครับทางจังหวัดก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ โดย ได้สอบถามสาเหตุนะครับก็สาเหตุว่าตลาดแห่งนี้นะครับได้มีการ จัดงานฉลองครบรอบตลาด3ปีขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้มีการ ว่าจ้าง โคโยตี้ขึ้นไปเต้นดังที่เป็นข่าวปรากฏนะครับ ในเรื่องดังกล่าวนะครับก็ได้ให้ทางฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ทางตำรวจได้ พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของผู้ประกอบการ เป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของสถานบริการนะครับแล้วก็ มีพฤติการของการลามกอนาจารนะครับซึ่งเป็นการกระทำความผิด